สวัสดีครับพบกับช่องนัดแนนครับผม เดี๋ยวมาพอครับใส่หนูครับผม วันนี้ ลองมาใส่สองอันครับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับเนาะว่าผูกมันจะหมานก็หมาน นี่ครับหอยครับผม นะครับหอยเลื่อมๆแบบนี้เลยครับ รอยหนูชัดๆครับผม เดี๋ยวมาลองใส่กันพอนะครับเนาะวันนี้ใจกับผ้าผาครับ นะครับหอยมันครับผม จะเป็นประมาณนี้ครับเลื่อมๆเลยครับผมเดี๋ยวยังตาบเป็ดเลยครับ ตอนคุยก็อยู่ตรงนี้ครับผม นี่ครับ โอ้โหสุดยอดครับ เดี๋ยวเรามาพอกันครับพรุ่งนี้เจ้าครับผม อ่าครับผมสวัสดีตอนเจ้าครับเดี๋ยวผมมาหอใจพอหนูครับผม ที่ใส่ไว้ตะวะครับ จะมีก็เข้ามาบ่มีครับเต็มนี่นะครับ หลังแรกครับผม ยังบ่มีตัวพานครับนี่ครับ เหมือนเดิมเลยครับผม นะครับ อันต่อไปครับผม มีหรือบ่มีครับ อันต่อไปมาดูกันเลยครับ โอ้นี่ครับผม ครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับ ห่างอย่างนะครับ ดำขลึงตึงครับนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เต็มแรกครับผม ตัวใหญ่ๆครับ โอ้โหสุดยอด ครับผม ครับ แต้มสวยๆใหญ่ๆครับผม อ๋อครับผม แต้มหางสวยๆครับ สุดๆครับผม ครับไปหอวงเดินครับ เดี๋ยวไปหอ บวงดิดครับผม มันจะเป็นจังหือครับ มาหอครับผม ยังไม่มีอะไรมาครับ เหมือนเดิมครับผม ครับอยู่ข้างในครับ